หนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ใครตั้งใจจะมี ไม่มีใครตื่นเช้ามาแล้วบอกตัวเองว่า วันนี้อยากเป็นหนี้ แต่หนี้เกิดจากความคิดเล็กๆ จากการตัดสินใจที่ดูไม่สำคัญ จากคำว่า ไว้ก่อน จากคำว่า เดี๋ยวค่อยแก้ และเมื่อรู้ตัวอีกที ภาระก็หนักเกินกว่าจะย้อนได้ง่าย ๆ ธรรมะไม่ได้บอกให้เรากลัวหนี้ แต่สอนให้เราไม่ประมาทกับมัน เพราะความไม่ประมาทคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ก่อนที่หนี้จะกลายเป็นโซ่ตรวนของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า อัปปมาทธรรม คือทางแห่งความไม่ตาย และถ้าเรามองในบริบทของชีวิตปัจจุบัน ความไม่ประมาทก็คือทางรอดจากความพังพินาศทางการเงิน หนี้ไม่ได้ทำร้ายแค่กระเป๋าเงิน แต่มันกัดกินความสงบของใจ ทำให้เราตื่นมาพร้อมความกังวล นอนหลับพร้อมภาระที่แบกไว้ ความประมาท จุดเริ่มต้นของหนี้ หนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้เริ่มจากเหตุจำเป็นจริงๆ แต่เริ่มจากความประมาท ประมาทว่ารายได้จะเข้ามาเรื่อยๆ สุขภาพจะไม่เจ็บป่วย งานจะไม่หาย ผ่อนนิดเดียวไม่เป็นไร ความประมาททำให้เราใช้เงินของอนาคตก่อนที่อนาคตจะมาถึง อัปปมาทธรรมจึงไม่ใช่แค่ความระวัง แต่คือการมีสติรู้ว่าชีวิตไม่แน่นอน และเงินก็เช่นเดียวกัน หนี้กับความไม่เห็นทุกข์ล่วงหน้า พระพุทธศาสนาสอนให้เห็นทุกข์ ไม่ใช่รอให้ทุกข์มาถึงก่อน หนี้มีทุกข์ซ่อนอยู่เสมอ แม้ตอนกู้จะดูสบาย แม้ตอนผ่อนจะดูไหว ความไม่ประมาทคือการถามตัวเองว่า ถ้ารายได้หายไป3 เดือน เรายังไหวไหม ถ้าคำตอบคือไม่ นั่นไม่ใช่เวลาที่เหมาะกับการสร้างหนี้ การผ่อนคือการดึงอนาคตมาใช้ การผ่อนไม่ใช่เรื่องผิด แต่ผิดเมื่อเราผ่อนโดยไม่คิดถึงภาระทั้งหมด อัปปมาทธรรมทำให้เรามองภาพรวม ไม่ใช่แค่งวดแรก แต่รวมถึงทุกงวดที่ตามมา ถามใจตัวเองว่า ภาระนี้จะทำให้ชีวิตอิสระขึ้น หรือผูกมัดมากขึ้น ถ้ามันผูกมัด ความไม่ประมาทจะบอกเราว่า ช้าลงได้ การไม่เป็นหนี้คือการรักษาเสรีภาพ เงินที่ยังไม่ต้องใช้จ่ายคืออิสระ รายได้ที่ยังไม่ถูกผูกไว้คือความเบาใจ คนที่ไม่เป็นหนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไร แต่หมายความว่ามีพื้นที่ให้ชีวิตหายใจ อัปปมาทธรรมช่วยให้เรารู้คุณค่าของอิสระนี้ก่อนจะแลกมันไปโดยไม่รู้ตัว ความไม่ประมาทในชีวิตประจำวัน มีเงินสำรอง รู้รายรับรายจ่าย ไม่สร้างหนี้ตามอารมณ์ ไม่ใช้บัตรเครดิตแทนเงินสดโดยขาดสติ กล้าปฏิเสธความอยากที่เกินตัว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความกลัว แต่คือความรักตัวเองในระยะยาว หนี้ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่ความประมาทคือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ อัปปมาทธรรมไม่ได้ทำให้ชีวิตถึง แต่ทำให้ชีวิตปลอดภัย เหมือนคนที่ขับรถด้วยความระวัง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะอยากถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ถ้าวันนี้คุณเริ่มคิดก่อนใช้ คิดก่อนผ่อน คิดก่อนกู้ นั่นไม่ใช่ความขี้กลัว แต่นั่นคือปัญญา